这是什么？要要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 ！我要我要！哇！这是什么？
เหนียวตังยา
牛牛烧鸟，牛烧鸟哦！
สี่สิบบาท
我的心塞了心。好嘞。 So many, so many สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะมาปลอมเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะทุกคนเราจะพาทุกคนไปที่ถนนฮาลาลสตรีทฟู้ดบางเทานะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่มัสยิดมูกัดรุมบางเทาจะบอกว่าบางเทาเนี่ยนะเป็นชุมชนที่แบบมีมุสลิมเนี่ยอาศัยอยู่เยอะใครที่แบบว่ามาภูเก็ตอยากจะหาแบบร้านอาหารร้านอ่ะต้องมาที่บางเทาเพราะว่าที่เนี่ยมีโคตรเยอะมากเลยนะครับแถวตลอดถนนเนี่ยนะจะมีร้านอาหารขายเต็มหมดเลยทั้งเช้าเที่ยงเย็นนะครับยิ่งตรงหน้ามัสยิดบางเทาตรงนี้นะจะบอกว่าเยอะมากทุกคนผมจะมาปลอมเป็นนักท่องเที่ยวจีนในวันนี้แล้วมาดูกันว่าจะมีคนที่นี่แหละจะมีใครที่แบบว่าสามารถจำผมได้บ้างนะผมก็จะพูดภาษาจีนนะพูดภาษาจีนผมพูดได้จีนอ่ะเออแล้วก็ภาษาอังกฤษเอ้ยเออใช่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษามั่วทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเออไป <laughs> 你好，学学什么？学学什么？ Fish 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 哦。 Now, now is okay. Okay, oh, okay. 谢谢谢谢谢谢。哦，嗯，你好吗？谢谢什么？谢谢谢谢谢什么？Chicken, chicken, chicken, fish, fish, beef, beef. 哦，好吃吗？好吃，好吃，好吃，好吃。啊，我要啊，我要这个。这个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 ，哦，谢谢谢谢。你有啊，这个，我的心塞了心，哦，是这个，呜呜，好吃好吃。你好，你好吗？谢谢什么？谢谢。Burger burger，哦，谢谢谢谢，嗯。呜，你好，你好吗？这是什么？Anyone know the name? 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 Chicken. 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 哦，呜，哦，你有什么？这是什么？ Croissant，好吃。
เอ่อ thirty
Dirty, dirty. 哦，你要吗？你要吗？你你要吗？Yeah, yeah. Okay, okay. 吃吃，我 yeah, yeah. One, okay.
<laughs> 谢谢谢谢。哇，so many, so many. Name name name. 咖喱巴，好吃吗？好吃哦。哇，你有你有啊，来。你好你好你好。呜，so many, so many 哈，many people come breakfast. 哦，我我有。
ทั้งแตกทั้งแตก
汤汤带汤带哦，我要这个，我我我要这个。Five five hundred
ไว้
five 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 哦，
บาท
这个这个呀，这个这个这个我要这个。哦，哇，这这什么？
เหนียวตังยา
鸟鸟上呀，鸟上呀，哦，这个这个这个上上呀上，哇，呜，哇，
ไอ้นี่เหนียวนุ่น
鸟
เหนียวนุ่น
นุ่น鸟นุ่น哦，我要这个，我好吃吗？好吃，好吃，好吃，哦，好吃，好吃，这这个这个，
หัวมัน
我们我们哦，我们哦。
สามห้าหัวลาด
过来，过来，哦，
สี่สิบบาท
四十，四十吧，四十，四十，哦，谢谢谢谢，好吃，谢谢什么？Roti, roti, how much?
Ten baht, ten baht.
Ten, ten.
Okay, one.
One, one, okay, <laughs> one, one, okay. <laughs> Roti, Thailand. Assalamualaikum. Assalamualaikum. <laughs> It's just a roti again. Hi. Assalamualaikum. Oh. 这是什么？这是什么？呃、uh,，What's the name?
อ๋อเอ่อขนมจีบติ่มซำติ่มซำ
发Tim Sum 啊，Tim Sum 啊！我喜欢他，我要，我要，要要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 ，我要我要。呜，哇！我一二三，我冲洗手。呃，How much? Thirty, thirty. This is thirty.
Twenty
哦哦，这这哦，谢谢谢谢。Assalamualaikum, Assalamualaikum, Assalamualaikum. 呃，这是什么？
อะไรวะดามี
这是什么？
Goreng.
面锅嘞，面好好好吃好吃。
อร่อย อร่อย อร่อยอ๋อ I I cannot eat spicy.
อ๋อ No spicy.
Spicy, spicy.
Yes, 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 spicy.
Oh
It's separate, separate.
oh separate.
You can eat with the with out.
Oh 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 sauce, sauce, spicy sauce. Okay, okay. 我要我要这个这个呃 how much? Twenty. This is twenty. Oh, this is twenty. Twenty. Oh, 谢谢谢谢谢谢 Oh, cheap, cheap, very cheap food. Yeah, I saw so many, so many. 谢谢谢谢 What is this? What is this? ขนมจีนขนมจีน Oh, everything halal, halal, halal here. Oh, 我相信的 China, China, China. Yeah. 谢谢 Assalamu alaikum. Uh, so we got so many food here today in the morning. โอ้ทุกคน ผมก็ไม่รู้นะว่าเมื่อกี้เนี่ยจะมีใครจำผมได้บ้างนะสรุปนี่เราผมซื้อมาเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยได้ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรนะทุกคนจริงๆจะบอกว่าไอโซนที่ผมไปเดินเมื่อกี้เนี่ยนะมันแค่แบบส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเป็นโซนถนนที่แบบว่าเขามาขายอาหารกันตอนเช้าๆเนี่ยนะจะเป็นร้านฮาลาลหมดเลยนะแล้วก็จะมีทั้งถนนทั้งเส้นตรงเนี้ยนะออกไปเนี่ยก็จะเป็นร้านข้างทางเนี่ยจะเป็นร้านฮาลาลหมดเลยทุกคน เยอะมากๆเดี๋ยวเราจะแปลงร่างกลับของทุกคนแล้วเดี๋ยวจะออกไปเดินแบบเฉลยคนเมื่อกี้นะก็นอกจากร้านที่ผมพาทุกคนไปดูในวันนี้นะจะบอกว่าจริงๆเนี่ยตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีร้านอาหารแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปไปดูนะหรือว่าใครที่แบบว่าสนใจอยากจะหาที่เที่ยวบางเทาหรือว่าดูพวกร้านอาหารของกินเนี่ยนะสามารถไปติดตามได้ที่เพจฮาลาลบางเทานะผมจะมีบางเขาแบบอัปเดตนะในเรื่องของแบบโซนบางเทาที่เนี้ยน่าสนใจมากทุกคนลองเข้าไปติดตามดูนะ
แกล้งเสร็จแล้วเราก็มาเฉลยสักนิดก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวกลัวว่าเขาจะกลับบ้านไปเนี่ยจะนอนไม่หลับเอาแต่ใดๆคือพ่อค้าแม่ขายที่นี่เนี่ยเขาพยายามสื่อสารกับนักท่องเที่ยวดีมากๆเลยนะเดินไปเดินมาก็แวะกินไก่ทอดราดน้ำจิ้มสูตรอร่อยที่นี่สักหน่อยก็แล้วกันบอกเลยว่าอร่อยอย่างแรงพี่น้องเฮ้อและนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงยามค่ำคืนนะครับบอกเลยว่าร้านค้าร้านอาหารนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ยครึกครื้นมากๆ
ยำอะไรนี่
ยำคนสวย
ยำโคตรสวย
ส่วนอาหารที่นี่เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับและผู้คนที่นี่เนี่ยก็น่ารัก friendly กันมากๆเลย
อันบางขายอะไรเคบับเคบับหมดแล้ว โอ้โห ขายดีมากนี่ What's your name? Where you from?
My name is uh, Franek. I'm from Poland. Po- no, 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 Poland.
Poland. Poland. Okay. Are you Muslim, right?
Yes, Alhamdulillah.
Yeah, okay. Alhamdulillah. This place is uh, easy to find halal food. You know, it's so many. It's like big Muslim community here.
Absolutely, yes. It's, it's very easy to um, to find some halal food.
Yeah. Yeah.
There's many restaurants in the area, you know,
Yeah, yeah.
and um, You can you can see here a big community of uh, Muslim people.
Yes, yes, yes.
และสำหรับใครที่จะมาภูเก็ตและต้องการแวะหาโซนอาหารฮาลาลนะครับ บอกเลยว่าคุณต้องไม่พลาดที่จะแวะมาที่บางเทาแห่งนี้นะครับผม
ส่วนผมขอตัวออกไปแว้นหาอะไรกินก่อนละกันนะครับทุกคน